ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่ามนุษย์เราเองก็มีความย้อนแย้งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราเองก็มักจะแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟากฟ้า มองดูเครนยักษ์ที่กำลังยกแท่งปูนขนาดมหึมาเสียดยอดเมฆแล้วก็บอกกับตัวเองว่านี่แหละนี่แหละคือกลิ่นของความเจริญ นี่แหละคืออนาคตที่จะทำให้ชีวิตเราอ่ะมันดีขึ้น เหมือนกับเราครับกำลังสร้างหอคอยบาเบลยุคใหม่เพื่อท้าทายแรงโน้มถ่วง แต่เชื่อไหมครับว่าในเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา ความเชื่อมั่นเหล่านั้นมันกลับถูกแรงโน้มถ่วงกระชากลงมาอัดกระแทกกับพื้นดิน จนกลายเป็นเสียงกึ่งก้องที่ไม่ได้แค่บดขยี้โลหะ แต่มันบดขยี้หัวใจคนไทยทั้งประเทศ มันชวนให้ผมนั้นต้องตั้งคำถามแบบกำปั้นทุบดินเลยครับว่า สิ่งที่เราเห็นมันแขวนอยู่บนเหนือหัวเราทุกเช้าเย็นเนี่ยตกลงแล้วมันคือบันไดสู่อนาคตหรือมันคือกับดักที่เราสร้างมันขึ้นมาแขวนคอตัวเองกันแน่ เรื่องราวมันเหมือนกับบทหนังระทึกขวัญที่ถูกเขียนขึ้นมาอย่างโหดร้ายครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบหก นี้ มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไป แต่มันคือการฉายภาพซ้ำแบบเดจาวูที่ไม่มีใครอยากจำ ในขณะที่คราบน้ำตายังไม่ทันจะแห้งเหือดไป และเสียงไซเรนกู้ภัยที่โคราชยังดังก้องอยู่ในหู จู่ๆฝันร้ายเรื่องเดิม ฉากเดิมก็ดันเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งในสถานที่อีกที่หนึ่งราวกับว่าโชคชะตาครับกำลังเล่นตลกหรือไม่ก็เป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยของบ้านเราเองนี่แหละครับ ที่กำลังจะเล่นตลกกับชีวิตคน ลองย้อนเวลากลับไปนิดเดียวนะครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่นครราชสีมา โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่เราวาดฝันกันไว้สวยหรูว่าจะเป็นเส้นเลือดใหญ่ใหม่ของการเดินทาง จู่ๆกลับกลายเป็นจุดจบของลมหายใจถึง สามสิบสอง ชีวิต เครนยักษ์ที่ควรจะทำหน้าที่เชื่อมต่อความเจริญ กลับร่วงหล่นลงมาทับขบวนรถไฟโดยสารด้านล่าง ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับ จากเด็กน้อยวัยขวบเศษไปจนถึงคุณยายวัย แปดสิบห้า ปี ที่กำลังเดินทางด้วยความหวัง กลับต้องมาเจอเข้ากับจุดจบในที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด และยังไม่ทันที่เราจะได้หายใจหายคอครับ เพียงแค่เข็มนาฬิกาหมุนผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเช้าวันที่ สิบห้า มกราคมบนถนนพระรามสองครับ ถนนสายตำนานที่เรารู้จักกันดีในชื่อ ถนนเจ็ดชั่วโคตร หายนะรูปแบบเดิมๆเป๊ะก็ได้กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง เครนก่อสร้างแบบเดียวกัน พังคลื่นลงมาทาบทับรถยนต์พรากไปอีกสองชีวิต พยานเองก็บอกเลยครับว่ามันล้มลงมาเหมือนกับโดมิโนยักษ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่จุดที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกไม่ใช่แค่ภาพของความเสียหายนะครับ แต่มันคือความบังเอิญบังเอิญที่ดูเหมือนจะไม่บังเอิญเอาซะเลยครับ เพราะเมื่อฝุ่นควันจางลงไป เราก็ได้กลับพบเข้ากับตัวละครหน้าเดิม ยืนอยู่กลางวงล้อมของปัญหา ทั้งเหตุการณ์ที่โคราชและที่พระรามสองก็ล้วนแล้วอยู่ภายใต้การดูแลของผู้รับเหมารายเดียวกัน นั่นก็คือยักษ์ใหญ่อย่าง ITD หรืออิตาเลียนไทยนั่นเองครับแหมคิดง่ายๆนะครับแบบตรรกะชาวบ้านเลยนะครับ การที่บริษัทเดียวจะเกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมใหญ่ระดับประเทศได้ถึงสองครั้งภายในเวลาแค่สองวัน ในทางสถิติและก็ความน่าจะเป็นแล้วอ่ะมันยากยิ่งกว่าการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเสียอีกนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆอ่ะแต่นี่มันสะท้อนให้เห็นร่องรอยของความผิดพลาดในเชิงระบบ ที่อาจจะฝังรากลึกกว่าที่เราเห็น หรือมาตรฐานที่เราไว้ใจ อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาปลอบใจตัวเองหรือเปล่านะ ดังนั้นครับในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะมาแค่อ่านข่าวอาชญากรรมให้ฟังครับ แต่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมครับ ลองสวมบทนักสืบแล้วก็หยิบมีดหมอมาช่วยกันผ่าตัดดูไส้ในของปัญหานี้กันหน่อย ผมอยากจะพาไปดูว่าภายใต้โครงเหล็กสีส้มแดงที่มันดูแข็งแกร่งนั้นน่ะมันซ่อนกลไกอะไรเอาไว้ และไอ้เจ้าเครื่องจักรชื่อเท่ๆว่า Launcher Crane หรือเครนสำหรับวางคานสะพานนี่นะครับ หน้าตามันเป็นยังไงกันนะ และทำไมไอ้เทคโนโลยีที่มนุษย์เราภาคภูมิใจนักหนาน่ะถึงได้กลับกลายมาเป็นอาวุธสังหารที่หันกลับมาทำร้ายผู้สร้างเสียเอง ข้อมูลตรงนี้อาจจะดูวิชาการนิดหน่อยนะครับ แต่ผมรับรองเลยครับว่าถ้าเข้าใจแล้วอ่ะท่านผู้ชมจะมองเห็นภาพเลยครับว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมเลยนะ แต่มันเป็นสมการหายนะที่เราอ่ะคำนวณผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น ทีนี้พอเราลองถอยก้าวออกมามองภาพกว้างๆแบบไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน แต่ใช้เหตุผลจับเราจะพบกับจำเลยสำคัญของเรื่องนี้ครับ อาจจะไม่ใช่แค่ตัวบุคคลนะครับ แต่มันคือเจ้าเครื่องจักรสีส้มแดงตัวยักษ์ที่แขวนตระหง่านอยู่บนยอดเสาคอนกรีตสูงเสียดฟ้าแหละครับ ในภาษาช่างเขาก็เรียกมันเท่ๆนะครับว่า Launcher Crane หรือ Launching Gantry ชื่อเนี่ยมันมันดูขลังใช่ไหมครับ แต่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพตามผมง่ายที่สุด ลองจินตนาการว่ามันคือหนอนเหล็กยักษ์ตัวหนึ่งครับ เจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้นะครับ มันมี skill พิเศษที่น่าทึ่งมากเลย คือเวลาจะสร้างทางด่วนหรือว่ารถไฟลอยฟ้า เราจะไปตั้งนั่งร้านขวางถนนข้างล่างให้รถติด หรือว่าไปตั้งกลางแม่น้ำมันก็ลำบากใช่ไหมครับ วิศวกรเขาก็เลยออกแบบเจ้าหนอนตัวนี้ ให้มันเกาะอยู่บนเสาตอหม้อต้นหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆยืดลำตัวยาวๆของมันพาดไปยังเสาอีกต้นข้างหน้าแบบลอยฟ้า โดยที่ไม่ต้องงอพื้นดินเลย จากนั้นมันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับมือยักษ์คอยคีบชิ้นส่วนคอนกรีตหนักๆมาเรียงต่อกันทีละชิ้นทีละชิ้นจนกลายเป็นถนนให้เราวิ่ง นี่คือความพยายามขั้นสุดยอดของมนุษย์ที่จะชนะข้อจำกัดของพื้นที่ และท้าทายแรงโน้มถ่วงโลกครับ แต่ช้าก่อนครับท่านผู้ชม ต่อให้มนุษย์เราจะเก่งกาจแค่ไหน ธรรมชาติเขาก็จะมีกฎเหล็กที่ใครก็ห้ามแหกนั่นคือกฎของฟิสิกส์ครับและเมื่อไรก็ตามครับที่เราเองพยายามจะลักไก่ธรรมชาติก็จะคิดดอกเบี้ยคืนอย่างสะสมทันทีเรื่องนี้นะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คมสันมาลีศรีท่านก็เป็นนักวิชาการด้านวิศวกรรมโยธานะครับได้วิเคราะห์สาเหตุของการพังถล่มไว้อย่างน่าสนใจมากเลยท่านเองได้ชี้เป้าไปที่เรื่องของทฤษฎีคานงัดแล้วก็การดัดแปลงระยะห่างของเสาหรือภาษาช่างเขาจะเรียกกันว่า Modify Span ฟังดูวิชาการชวนปวดหัวใช่ไหมครับงั้นผมขอชวนท่านผู้ชมครับลองทำท่าตามผมสักนิดนะครับลองหาอะไรใกล้ตัวครับเช่นขวดน้ำหรือจะเป็นหนังสือหนาๆก็ได้ครับสักเล่มหนึ่งถ้าเราถือมันไว้แบบแนบชิดหน้าอกชิดตัวเราเลยเราจะรู้สึกว่าเออมันก็เบานี่นะน่าจะถือได้ทั้งวันไหวใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมครับลองค่อยๆเหยียดแขนออกไปข้างหน้าให้มันสุดดูนะครับเหยียดให้ตึงเลยเป็นยังไงล่ะครับของชิ้นเดิมๆน้ำหนักเท่าเดิมเป๊ะแต่ทำไมแขนเรามันเริ่มสั่นแล้วล่ะพอเวลาผ่านไปใช่ไหมครับทำไมหัวไหล่มันเริ่มปวดจี๊ดขึ้นมาล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าระยะทางจากจุดหมุนซึ่งก็คือไหล่ของเราครับมันเพิ่มขึ้นแรงบิดหรือว่าภาระที่แขนต้องรับอ่ะมันจะทวีคูณขึ้นเป็นมหาศาลสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าหนอนยักษ์ที่ถล่มมันก็หลักการเดียวกันกับแขนของเรานี่แหละครับในบางช่วงของการก่อสร้างระยะห่างระหว่างเสามันอาจจะกว้างกว่าปกติหรือมีการดัดแปลงเครนให้ต้องยืดคอออกไปไกลกว่าที่มันถูกออกแบบมาโดยที่อาจจะคำนวณเผื่อความแข็งแรงไว้ไม่พอการฝืนยืดเจ้าไอ้หนอนยักษ์ตัวนี้ออกไปเกิน limit เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเราครับฝืนเหยียดแขนถือน้ำหนักจนสุดแรงเกิดสุดท้ายพอกล้ามเนื้อเหล็กอ่ะมันล้ามันก็จะต้องปล่อยมือร่วงลงมากลายเป็นโศกนาฏกรรมเหล็กหล่นทับคนที่อยู่ข้างล่างนั่นเองครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับนอกจากเรื่องของการฝืนกฎฟิสิกส์แล้วเนี่ยก็ยังมีฆาตกรเงียบอีกตัวที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเหล็กแบบที่เรามองไม่เห็นสิ่งนั้นเรียกว่าความล้าของโลหะหรือ Metal Fatigue ครับอันนี้คิดง่ายๆนะครับลองนึกภาพตามผมนะลวดเสียบกระดาษเนี่ยถ้าเราครับง้างมันออกมาแล้วก็พับมันกลับเข้าไปแล้วก็ง้างมันออกมาอีกแล้วก็พับกลับไปมาอีกสักแป๊บหนึ่งเลยครับมันก็จะเปราะแล้วก็หักลงไปคามือเราใช่ไหมครับทั้งที่เราอ่ะก็ไม่ได้ออกแรงกระชากมันเลยใช่ไหมครับเรื่องจักรก็เหมือนกันครับเจ้าหนอนยักษ์พวกนี้เนี่ยไม่ได้ถูกแกะกล่องใหม่เอี่ยมมาใช้ทุกงานนะครับแต่มันถูกใช้ซ้ำ reuse นะครับย้ายจากไซต์งานแห่งหนึ่งไปสู่อีกไซต์งานแห่งหนึ่งตากแดดตากลมตากฝนยกของหนักซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าครับมานับพันนับหมื่นครั้งแล้วแหละเหล็กที่มันเคยแข็งแกร่งมันก็เริ่มเหนื่อยเป็นครับมันเกิดรอยร้าวเล็กๆระดับไมโครที่ตาเปล่าของเราอ่ะไม่สามารถจะมองเห็นหรอกครับมันซ่อนอยู่ตามรอยเชื่อมต่างๆถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นคนเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่ทำงานแบกหามมาทั้งชีวิตโดยที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยวันนี้ ดูดี แข็งแรงดี แต่วันรุ่งขึ้นครับก็อาจจะล้มฟุบไปเลย เพราะว่าโรคแทรกซ้อนมันเยอะ การเอาเครื่องจักรเก่ามาใช้โดยไม่เอ็กซเรย์ตรวจสุขภาพให้ละเอียด มันก็ไม่ต่างอะไรครับกับการที่เราอะแอบเอาระเบิดเวลาไปวางแปะไว้บนหัวชาวบ้าน ระเบิดที่ไม่มีใครรู้หน้าปัดเวลาด้วยซ้ำครับ แล้วพอมันทำงานตุ้มขึ้นมาใช่ไหมมันก็ไม่ได้ทำลายแค่เศษเหล็กนะ แต่มันทำลายครอบครัว แล้วก็ความเชื่อมั่นจนป่นปี้ไปด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยมันสะท้อนปรัชญาความจริงที่แสบสันข้อหนึ่งครับว่าความปลอดภัยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นเรื่องของการเคารพกติกา เมื่อไหร่ที่เราพยายามจะลดต้นทุนด้วยการใช้ของเก่าแบบไม่ดูสภาพ หรือพยายามจะเร่งงานด้วยการฝืนขีดจำกัดของเครื่องจักรเราอะครับ ไม่ได้กำลังทำงานนะครับ แต่กำลังเล่นเกมรัสเซียนรูเล็ตกับความตาย และที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็คือ ครั้งนี้เนี่ยกระสุนนั้นนั้นน่ะมันกลับดันลั่นออกมาพร้อมกันถึงสองครั้งซ้อนเลยทีเดียว แล้วพอเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าหนอนยักษ์สีส้มแดงอ่ะมันพังคลื่นลงมาเพราะว่าการฝืนกฎฟิสิกส์แต่คำถามต่อมาที่มันเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจยิ่งกว่าเลยก็คือ แล้วตอนที่มันกำลังพังนะครับ มีใครยืนดูอยู่ตรงนั้นบ้างไหมท่านผู้ชมต้องเข้าใจธรรมชาติของวงการก่อสร้างโปรเจกต์ระดับหมื่นล้านแสนล้านแบบนี้ก่อนนะครับ ในสนามรบแห่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คนงานแบกปูนกับวิศวกร คุมเครื่องจักรเดินไปเดินมาดุมๆนั่นนะครับ แต่มันจะมีตัวละครลับที่สำคัญมากอยู่กลุ่มหนึ่งที่เราก็เรียกกันครับว่าบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงาน หรือว่า consultant หน้าที่ของพวกเขาอะถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็จะเป็นเหมือนกับกรรมการคอยห้ามมวย หรือว่าตำรวจจราจรหน้างานนั่นแหละครับ มีหน้าที่คอยเป่านกหวีดปรี๊ดๆนะครับคอยเบรกแล้วก็คอยเช็คว่าสิ่งที่ผู้รับเหมากำลังทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องตามตำราวิศวกรรม หรือไม่ปลอดภัยพอที่ประชาชนจะมาใช้หรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา มันก็ได้สะท้อนออกมาอย่างเจ็บปวดผ่านโศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับ และนั่นก็คือปรากฏการณ์ที่ผมขอเรียกนะครับว่าภาวะเสือกระดาษครับ คือเราอ่ะมีชื่อบริษัทที่ปรึกษาหรูหราอยู่ในสัญญาจ้างกันแพงระยับแต่ในทางปฏิบัติน่ะตอนที่มีการดัดแปลงเครนตอนที่มีการยื่นคอเจ้าหนอนยักษ์ออกไป จนสุดตัวเกิน limit ตำรวจหน้างานเหล่านี้หายไปไหนครับทำไมถึงปล่อยให้มีการลักไก่เกิดขึ้นได้ หรือระบบการตรวจสอบของเรามันเข้มข้นแค่ในกระดาษ เอ สี่ เพื่อให้ผ่านขั้นตอนราชการ แต่พอไปอยู่หน้างานจริงๆเนี่ยกลับปล่อยให้มันเป็นแค่เรื่องของความเกรงใจ หรือผลประโยชน์ที่ดันมีน้ำหนักมากกว่าชีวิตคนซะอย่างนั้นแหละ และถ้าเรารับลองขุดดินลึกลงไปดูประวัติศาสตร์เราจะเห็นความจริงที่มันน่าขนลุกครับว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือ pattern หรือรูปแบบของความผิดพลาดที่ซ้ำซากจนน่าใจหายท่านผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์บนถนนพระรามสองเมื่อปีก่อนๆได้ไหมครับ ถ้าเราย้อนกลับไปประมาณปี สองพั พันยี่สิบสี่ ตอนเดือนสิงหาคมนะครับเดือนพฤศจิกายนถนนเส้นเดิมนี้เนี่ยมันกลายสภาพเป็นลานประหารมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนคานปูนหล่นใส่รถบ้างล่ะเครนล้มขวางถนนบ้างล่ะคนตายเจ็บเนี่ยไม่ต้องนับเลยครับและที่น่าเจ็บใจที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมพอเราไปพลิกดูรายชื่อผู้รับเหมาเราก็มักจะเจอแต่ชื่อเดิมวนเวียนกันเป็นผีเฝ้าหลุมอยู่เสมอนั่นคือยักษ์ใหญ่อย่าง ITD นั่นเองครับในทางปรัชญาการบริหารจัดการนะครับถ้าใครสักคนทำผิดพลาดซ้ำซากจนมีคนเสียชีวิตเขาควรจะถูกลงโทษหรือว่าถูกกันตัวออกไปจากสนามเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายใครอีกหรือเปล่าครับแต่ในความเป็นจริงของประเทศไทยเหรอดูเหมือนกับว่ายิ่งทำผิดก็ยิ่งได้งานคำว่า blacklist หรือการขึ้นบัญชีดำที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับมันก็ได้กลายเป็นดาบอาญาสิทธิ์ที่ถูกเก็บเอาไว้ในฝักจนสนิมเขรอะครับชักยังไงก็ไม่ออกคือแบบไม่เคยถูกชักออกมาฟันขาใหญ่ได้จริงๆสักทีจนกระทั่งวันนี้เนี่ยวันนี้ราคาที่ต้องจ่ายมันแพงเกินกว่าจะเยียวยาไหวและถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องอาถรรพ์แบบนี้มีแค่ที่พระรามสองหรือโคราชผมอยากจะชวนนั่ง time machine ย้อนไปอีกสักนิดหนึ่งครับไปดูสัญญาณเตือนภัยที่เราอ่ะอาจจะแกล้งลืมมันไปเฮ้ยไม่ใช่ภาพนี้ครับทีมงานเอาลงไปครับนั่นมันตึกสตงครับไม่เกี่ยวกันครับทีมงานแหมเอาลงไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่เครนจะถล่มในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับย้อนกลับไปเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับที่อำเภอปากช่องครับในโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นเดียวกันเป๊ะๆเลยนี่แหละครับทีมงานครับเอาเอาบาร์ลงด้วยครับอ่านั่นแหละครับคนดูเขาจะได้เห็นชัดๆนี่แหละครับมันเคยเกิดเหตุอุโมงค์ถล่มที่คลองไผ่ครับดินภูเขามหาศาลเลยนะครับถล่มลงมาทับคนงานเสียชีวิตสามศพเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งครับคือ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ครับจุดที่น่าสังเกตเลยก็คือผู้เสียชีวิตในอุโมงค์นั้นน่ะมีทั้งวิศวกรชาวจีนและคนขับรถชาวจีนรวมอยู่ด้วยมันสะท้อนภาพที่ซับซ้อนของโครงการนี้ครับว่าแม้ฉากหน้าน่ะเป็นป้ายบริษัทไทยรับเหมานะแต่หลังฉากก็ดันมีการส่งบุคลากรจากจีนมาคุมงานเทคนิคอย่างใกล้ชิดแต่สุดท้ายพอเกิดเรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ยกลับกลายเป็นหมอกควันสีเทาๆและชีวิตคนเนี่ยกลับกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลขในรายงานเท่านั้นแหละครับทีนี้ถ้าลองถอยออกมามองโลกให้กว้างกว่าประเทศไทยดูบ้างนะครับถ้าเราอ่ะกางแผนที่โลกดูโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางนะครับหรือเส้นทางสายไหมยุคใหม่ของจีนเนี่ยเราจะพบครับว่ารอยเลือดมันก็ไม่ได้หยดลงแค่พื้นแผ่นดินไทยนะครับแต่มันกระเซ็นไปทั่วทุกที่ที่เส้นทางนี้เนี่ยพาดผ่านเลยมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียครับทีมงานมีภาพของอินโดนีเซียไหมเอาเอาขึ้นมาหน่อยภาพของโครงการรถไฟความเร็วสูงวูดน่ะอ่านั่นแหละนั่นแหละที่มันมาจากจาการ์ตาไปบันดุงอ่ะที่นั่นนะครับมันจะเป็นเหมือนกับฝาแฝดกับของเราเลยครับแต่ของเขาอ่ะสร้างเสร็จก่อนแล้วก็เจ็บมาก่อนระหว่างสร้างเองก็จะมีการเร่งงานอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้ทันกำหนดการทางการเมืองจนเกิดเหตุรถไฟซ่อมบำรุงพุ่งชนกันจนตอหม้อถล่มทับคนงานทั้งหมดนี้ก็แลกมาด้วยชีวิตของคนงานจีนและคนงานท้องถิ่นภายใต้ข้อครหาในเรื่องของความเร็วที่แลกด้วยวิญญาณข้ามรั้วไปที่ลาวอุโมงค์ถล่มครับสารเคมี รั่วลงแม่น้ำจนปลาน่ะตายเป็นแพเลยทีเดียว หรือถ้าเรากระโดดไปไกลถึงแอฟริกานะครับข้ามโลกไปที่เคนยาเนี่ยโครงสร้างท่อลอดถล่มทับคนงานจนเกิดการประท้วงเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยสองระดับระหว่างคนงานจีนกับคนท้องถิ่นแต่จุดที่มันน่าสนใจที่สุดที่ผมอยากจะชวนให้คิดเลยก็คือในต่างประเทศส่วนใหญ่ครับรัฐบาลจีนนะครับเขาก็มักจะส่งรัฐวิสาหกิจของจีนเองนี่แหละเข้าไปสร้างเองคุมเองแบบเบ็ดเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เลยมักจะมาจากการเร่งงานของทางการจีนโดยตรงแต่สำหรับที่ไทยของเราเนี่ยครับเราอ่ะเลือกใช้โมเดลไทยๆครับคือใช้เทคโนโลยีจีนนะครับแต่ให้ผู้รับเหมาไทยเป็นคนสร้างผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยกลายเป็นลูกผสมมรณะที่มันน่าเศร้าครับเพราะดูเหมือนกับว่าเราอ่ะจะได้รับทั้งความเสี่ยงจากการเร่งรีบแบบจีนผสมโรงเข้ากับความหละหลวมหย่อนยานในการตรวจสอบแบบไทยๆจนกลายเป็นค็อกเทลพิษที่ระเบิดออกมาเป็นเหตุการณ์เครนถล่มซ้ำซ้อนอย่างที่เราเห็นท้ายที่สุดแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นที่พระรามสองโคราชลาวหรือเคนยาบทเรียนราคาแพงที่โลกกำลังตะโกนบอกเราเลยก็คือความเจริญที่สร้างบนรากฐานของความประมาทมันย่อมต้องจ่ายด้วยราคาที่แพงที่สุดนั่นคือลมหายใจของผู้บริโภคที่ไม่รู้อีโหน่งอีเหน่อะไรเลยโอเคครับทีมงานเอาภาพลงได้แล้วโอ้โหถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยนะครับเนี่ยจากบทเรียนของเมืองนอกเนี่ยเราวาร์ปกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอันแสนเจ็บปวดในบ้านของเรากันบ้างครับเอาพูดถึงไทยแล้วก็เปลี่ยนภาพมาไทยนี่เออหลังจากที่ข่าวร้ายถาโถมเข้ามาเหมือนกับพายุฤดูร้อนนะครับภาครัฐเองก็นั่งไม่ติดครับเพราะว่ากระแสความโกรธของชาวบ้านร้านตลาดน่ะมันลุกโชนยิ่งกว่าไฟลามทุ่งล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลท่านก็ได้ออกมางัดมาตรการที่ต้องเรียกได้เลยครับว่ายาแรงขนาดเอกที่สุดเท่าที่เคยมีในประวัติศาสตร์การก่อสร้างไทยที่เคยมีมาเลยนะครับนั่นก็คือคำสั่งเลิกสัญญาและที่พีคที่สุดเลยก็คือการสั่งขึ้นบัญชีดำหรือแบ็คลิสต์บริษัทผู้รับเหมายักษ์ใหญ่อย่างอิตาเลียนไทยอ่ะฟังดูแล้วก็รู้สึกสะใจเลยใช่ไหมครับบางท่านเนี่ยหรือดูเหมือนกับหนังฮีโร่ตอนที่พระเอกอ่ะกำลังจะจัดการผู้ร้ายแต่บางท่านนั้นอาจจะคิดนะครับว่าเอ๊ะเขาอาจจะเปลี่ยนตัวละครหรือว่าเปลี่ยนผู้เล่นหรือเปล่าแอดอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ฟังดูฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับความยุติธรรมกำลังทำงานเลยนะครับแต่ช้าก่อนเลยครับในฐานะคนช่างสงสัยผมก็อยากจะชวนท่านผู้ชมครับลองมาซอยเนื้อแล้วก็วิเคราะห์กันแบบมองโลกตามความเป็นจริงกันสักหน่อยนะคำถามที่มันแทงใจดำที่สุดตอนนี้เลยคือยาแรงขนาดนี้เนี่ยจะรักษาโรคได้จริงหรอหรือจะเป็นแค่ไฟไหม้ฟางที่ลุกวูบเดียวเพื่อให้คนดูสบายใจกันเท่านั้นนะทำไมถึงกล้าสงสัยแบบนั้นล่ะแอดมันก็เป็นเพราะว่าเราครับต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งนะครับว่า ITD เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ผู้รับเหมาไก่กาอาราเร่แต่เขาคือบอสใหญ่ที่ผูกขาดโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยมานานหลายสิบปีครับถ้าไม่มีเขาเราก็แทบจะไม่มีสนามบินเขื่อนรถไฟฟ้ายันถนนหน้าบ้านของเราเลยการจะตัดอวัยวะชิ้นใหญ่ออกไปจากร่างกายระบบก่อสร้างไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกับเอากรรไกรไปตัดกระดาษครับมันมีเส้นใยของสายสัมพันธ์มีเรื่องอำนาจต่อรองและผลกระทบลูกโซ่ที่ยุ่งเหยิงยิ่งกว่าสายไฟ ลงดิน การประกาศจะขึ้นบัญชีดำในวันนี้เนี่ยผมเกรงว่ามันอาจจะเป็นแค่ฉากละครบทหนึ่งที่สุดท้ายแล้วอาจจะจบลงด้วยการเปลี่ยนผู้เล่นใหม่ หรือการยื่นอุทธรณ์แล้วยักษ์ตนนี้ก็อาจจะตื่นขึ้นมาคว้างานประมูลใหม่ๆได้หน้าตาเฉย เหมือนที่เคยเป็นมาตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ ปีวนลูปเป็นหนังม้วนเดิมที่เปลี่ยนแค่นักแสดงนำเท่านั้นหรือเปล่านะ และสิ่งที่ตามมาทันทีหลังจากที่หมอสั่งยาแรงเลยก็คือผลข้างเคียงครับ ซึ่งมันคือผลข้างเคียงทางเศรษฐกิจนั่นแหละที่พวกเราอ่ะจะต้องช่วยกันหารยาวๆเลยคำสั่งให้ยุติการก่อสร้างทางยกระดับทั่วประเทศเนี่ยเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยฟังดูหล่อและจำเป็นมากเลยครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือการกดปุ่ม stop กดปุ่ม pause กดปุ่มหยุดใส่ระบบโลจิสติกของประเทศระบบขนส่งท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ เราจะได้เห็นกับโครงการก่อสร้างที่มันคาราคาซังอยู่บนถนนพระรามสองหรือว่าถนนสายหลักจู่ๆเครื่องจักรหยุดกึกเงียบสนิทแต่รถยังติดอยู่เหมือนเดิม ดีไม่ดีติดหนักกว่าเดิมเพราะว่าผิวจราจรที่ปิดไว้ไม่ได้คืนพื้นที่ แล้วดอกเบี้ยของโครงการมันก็ไม่ได้หยุดเดินตามเครื่องจักรนะครับ ทุกวินาทีที่ล่าช้าคือต้นทุนที่พุ่งสูงขึ้นไปอีก และสุดท้ายบิลค่าเสียหายใบนี้ มันจะถูกส่งมาเก็บที่ใครครับ ก็เก็บกับภาษีพวกเราหรือว่าค่าผ่านทางที่ต้องจ่ายแพงขึ้นในอนาคตนั่นแหละ มันเป็นสมการที่แก้ได้ครับ แต่แก้ยากหน่อยนะครับ ระหว่างความปลอดภัยกับความก้าวหน้าที่ต้องหยุดชะงัก ทีนี้ในเมื่อเราหวังพึ่งใครไม่ได้เต็มร้อย และเราอ่ะยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่เครนอาจจะร่วงลงมาทักทายได้ทุกเมื่อ ผมมีคู่มือเอาตัวรอดฉบับประชาชนตาดำๆมาฝากครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่อาจจะช่วยให้ยมบาลน่ะท่านทำงานยากขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าท่านจะทำจริงๆอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องยากของท่านหรอกครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้รถบนถนนน่ะขอให้ฝึกนิสัยขี้ระแวงเข้าไว้ครับ เวลาขับรถผ่านเขตก่อสร้างรถไฟฟ้า ให้มองหาโซนรายหรือว่าพวกจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงไหนที่มีเครนส้มๆแดงๆที่กำลังยกของ หรือมีคนยืนโบกไม้โบกมือมีเหล็กอยู่บนกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปจอดแช่นานๆครับ ถ้าเห็นรถคันข้างหน้ามันติดเนี่ยแล้วเราอ่ะก็ไปจอดนิ่งสนิทอยู่ใต้ท้องเครนพอดีก็มีสติอยู่ทุกเมื่อครับภาวนาเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีก็ให้เว้นระยะห่างจากคันหน้าไว้เลยครับ ยอมโดนคันหลังบีบแตรด่าบุพการีนิดหน่อย ดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเป็นเป้านิ่งใต้ก้อนคอนกรีต ซึ่งผมอ่ะก็ทำวิธีนี้แหละครับ ใครจะด่าก็ด่ามาเลยครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกครับ ผมเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะ คือแบบว่ารอให้รถขยับไปก่อนแล้วค่อยเหยียบคันเร่งผ่านจุดนั้นไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละครับ ส่วนใครที่นั่งรถไฟแม้โอกาสเกิดเหตุนะครับ มันจะน้อยกว่าถูกหวยก็ตามอ่ะนะ แต่ถ้าเอาตามสถิติหลักความปลอดภัยแล้วเนี่ยตู้รถไฟที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ มักจะไม่ใช่ตู้หน้าสุด แต่สำหรับงานนี้นะครับตู้หน้าสุดเขาก็รอดไปได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนมากแล้วตู้หน้าสุดพวกเขาจะรับแรงบวกเต็มๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าชนอ่ะนะ และก็ไม่ใช่ตู้ท้ายสุด เพราะว่าเสี่ยงโดนสอยตูดหรือว่าเหวี่ยงแรงๆเวลาเข้าโค้ง แต่ที่ปลอดภัยที่สุดก็น่าจะเป็นแถวตู้กลางครับของขบวนนั่นแหละ การเลือกที่นั่งโซนกลางๆอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดให้กับเราได้อีกนิดนึง ก็ยังดีนะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือสติครับ เราต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่ก็ ไม่ต้องถึงขั้นประสาทกินจนไม่กล้าออกจากบ้าน ความเสี่ยงอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเมืองอยู่แล้ว แต่การรู้ทันว่าตรงไหนอันตราย รู้ว่าต้องทำตัวยังไง นั่นแหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราอ่ะจะสร้างให้กับตัวเองได้ หวังว่าการที่ผมมาชวนคุยในคลิปนี้ยาวๆนะครับ มันจะช่วยท่านผู้ชมครับได้มองเห็นภาพรวมของฝูงฆาตกรรมครั้งนี้ได้ชัดเจนขึ้นอีกนะครับ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของดวงซวย แต่มันคือเรื่องของโครงสร้างอำนาจ การบริหารจัดการ และความรับผิดชอบที่มันระเหยหายไปกับอากาศ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดในคลิปนี้เลยครับเหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็แต่คิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เอาเปรียบใครก็ขอสมปรารถนาครับ ผมรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคงจะเบื่อผมวีนทีมงานใช่ไหมครับ ผมเข้าใจครับ ผมเองก็เบื่อเขาวีนทีมงานเหมือนกัน ไม่รู้จะวีนกันทำไมนักหนา แต่ก็นั่นนะครับ เอฟ ซี เองก็จะมีเหตุผลมาช่วยป้องกันเสมอ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ